แนะนำเพจนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับลองพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่า Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนทางร้านเขานะครับก็จะเป็นเพจเติมเกมนะครับจำเป็นต้องใช้ ID Password นะครับแต่การันตีหายห่วงเลยครับปลอดภัย 100% แน่นอนผม confirm ครับทุกคนมีเครดิตเพียบเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับรับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับทุกคน สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 14 แล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยแจกฟรีหรือเปล่านะท่านผู้ชมตัวนี้นะครับแจกฟรีนะครับทุกคนก็คือกบนั่นเองเก็คโคงะนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับให้เข้าไปรับตรงที่นี่ฮะอีเวนต์นะฮะไม่ใช่ตรงนี้นะครับอีเวนต์นะครับท่านผู้ชมกดเข้ามานะครับมันจะมีรางวัล login อยู่นะส่วนตัวผมเนี่ยรับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับครบ 14 วันแล้วนะท่านผู้ชมแล้ววันนี้ครับก็เป็นวันแรกนะครับที่เขาแจกเกตโคงะฟรีเนี่ยท่านผู้ชมก็คือถาวรเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชมโอเคแต่ว่าวันนี้ฮะแน่นอนครับสำหรับใครที่เพิ่งได้แตะเกตโคงะหรือกบนินจาของเรานะครับก็รู้สึกว่ามันเก่งใช่ไหมแต่ว่าอาจจะยังเก่งไม่มากพอหรือว่าอยากจะทำให้มันเก่งกว่าเดิมนะท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกผู้เล่นสำหรับแบบเพิ่งหยิบมาใช้หรือว่าไม่เคยเล่นสาย Attacker เลยหรือว่ากำลังสนใจที่อยากจะเล่นตัวนี้ให้เทพๆนะท่านผู้ชม ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมของเจ้ากบนินจาหรือเก็คโคงะนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะเป็นสาย Attacker ฮะ แล้วก็สำหรับเซตไอเทมมันเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมจะนำเซตไอเทมที่เขานิยมใช้กันในช่วงนี้เนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็ต่างชาติคนต่างชาติที่เขาใช้หยิบมาเล่นที่แบบ ไฮไลท์โหดๆแล้วเขาใช้แบบเซตไอเทมไหนบ้างผมรับรองว่า อย่างน้อยไอเทมที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้เนี่ยผมว่าอาจจะ ดีกว่าสำหรับที่ใส่มั่วๆใส่แบบไม่รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนี่ย เซตไอเทมมันก็จะเป็นหน้าตาเดิมๆนะมันก็สามารถจะหยิบมาใช้ใส่ตัวอื่นใส่ตัวนี้ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับทุกคน โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะสิ่งแรกเลยนะครับผมแบ่งออกไป2ส่วนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็คือเซตแรกนะครับผมจะ มี3เซตไอเทมนี้ด้วยกันนะประกอบด้วย3ไอเทมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเกิดประโยชน์ยังไงบ้างนะสำหรับอันนี้ครับน่าจะรู้กันอยู่แล้ว Buddy Barrier เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อโปเกมอนใช้ ulti Unite Move คือท่าไม้ตายนะครับทุกคนนั่นโปเกมอนและโปเกมอนพันธมิตรใกล้เคียงที่มี HP ต่ำที่สุดเนี่ยจะได้รับ 20% ของ HP นะสูงสุดเลยเนี่ยก็คืออันนี้มันหลักๆก็คือจะแบบช่วยเพื่อนร่วมทีม แต่ถ้าใครไม่อยากใช้เนี่ยก็เปลี่ยนได้ทุกคนแต่ว่าผมแนะนำนะมันต้องใช้ครับทุกคนมันจะทำให้ตัวเนี้ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันตีแรงแล้วมันถ้ามันมีอึดหรือว่าอะไรสักเล็กน้อยนะมันจะเป็นตัวที่เก่งกว่าเดิมแน่นอนครับทุกคน โอเคมาดูถัดมาครับ Scope Lens อันนี้เพิ่ม Critical ครับเพิ่ม Critical นะนี่ค่าตั้งค่าเดิมมันก็เพิ่มอยู่แล้ว 0.4% นะครับสำหรับScope Lens นะครับเพิ่มความเสียหายการโจมตี Critical นะฮะแต่ถ้าการโจมตีของคุณเนี่ยสูงขนาดไหนเนี่ยถ้ามันติด Critical มันจะเพิ่ม เอาง่ายๆ คือถ้า Attack ของคุณตั้งต้นพื้นฐานของคุณเยอะอยู่แล้วนะฮะถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยรับรองมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคเนาะไม่งงนะครับ มาดูถัดมาครับทุกคน อันนี้เลย อันนี้บางคนอยากจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ โอเคสำหรับอันนี้นะครับ Focus Band นะทุกคนผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตไอเทมแรกนะครับท่านผู้ชม มันจะเพิ่ม Defense นะครับ stack ตั้งต้นทุกคนคงงงว่า เอ้ยทำไมมันไม่มีโจมตีเลยล่ะ ใช่ครับ เพราะว่าพื้นฐานของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสาย Attack อยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่าอย่างเงี้ยไม่ได้อ่อนหรือไม่ได้ กระจอกนะทุกคนที่ใส่ HP เนี่ยไม่ได้ทำให้มัน drop ลงไปเลยนะ มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม โอเคสำหรับไอเทมนี้นะครับ เมื่อโปเกมอนนะฮะ HP ลดลงนะฮะ มันจะฟื้นฟูนะครับ8%ที่เสียไปก็คือเอาง่ายๆคุณเลือดลดนะมันก็จะเพิ่มเลือดอะไรทำนองนี้ อ่ะเซตไอเทมนี้อาจจะยังไม่น่าสนใจหรือว่าคนแบบ เอ้ย มันไม่มีโจมตีเลย มันไม่เร้าใจอ่ะ มันแบบ โอเค ถ้าเป็นสายเลือดร้อนนะ ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งครับ ที่จะมาแนะนำทุกคนนะฮะ ก็คือ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจาก Focus Band นะครับ เป็นRazor Claw นะครับทุกคน อันนี้เนี่ย <laughs> รับรอง ปังนะฮะ แต่ว่าถามว่าเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เลือกยากนะสำหรับผมเนี่ยสองสายเนี่ย คือถ้าเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับ แต่ว่า2สังเกตไหมว่า2ไอเทมยังคงอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่าไอเทมสุดท้ายเนี่ย เปลี่ยนจาก Focus Band เป็น Razor Claw นะครับ สำหรับอันนี้นะครับเพิ่ม Attack เต็มๆเลยนะครับ บวก1นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ Critical Hit Rate เนี่ยเพิ่มเป็น 0.6%ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ถ้าอัพไปเรื่อยๆ รับรอง โอ้โห ก็โหดอะนะฮะ โอเคสำหรับไอเทมนี้นะครับ เมื่อโปเกมอนใช้ ulti นะฮะ ก็ Pokemon Unite Move โปเกมอนพันธมิตรใกล้เคียงที่มี HP Lowest นะฮะ แต่ละคนจะได้รับเกราะป้องกันเท่ากับ 20% ของ HP สูงสุด เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยจุดเด่นเลยนะท่านผู้ชม ยังไงก็ตามลองไปพิจารณาดูสำหรับที่แบบ อยาก attack เน้นๆหน่อยนะฮะผมก็แนะนำเป็นเจ้า อันนี้เลยนะครับนี่เลย เป็น Laser Call นะครับสำหรับเมื่อกี้เนี่ย ก็มัน balance อะมันออกเป็นแนว all round ทุกคนคือ โห ผมว่ามันดีทั้งสองเซตอยู่ที่ทุกคนแล้วแหละว่าอยากจะเล่นเซตไหนกันนะ มันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยที่สังเกตนะแล้วก็ ไฮไลท์ดีๆหรือชาวต่างชาติที่เขาหยิบมาใช้หรือว่าคนประเทศไทยในประเทศไทยเนี่ยเขาใช้กันนะฮะประมาณนี้เลยนะครับเซตไอเทมตอนนี้นะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากเล่นกบนินจาว่ะกำลังเข้ามือเลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็ได้ฟรีด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้วน่าจะเป็นความนิยมนะฮะสำหรับช่วงนี้ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเล่นแบบ ใส่ที่มันถูกจะได้รู้สึกว่าเราเหมือนชาวบ้านเขาหรือว่าจะเก่งกว่าก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ